ทุกคน กับบรรยากาศยามเช้า อากาศดีมากทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศ สวยมากนะทุกคนนะ อากาศเย็นดี คือหลายๆคนถามเข้ามาว่าเนาะ ว่าเอาพี่ลีโอไปไหนแล้ว ลีโอเขาหายไปไหน เออ คืออยากตอบว่าเนาะ ลีโอเขาไม่ได้ทำแล้วเนาะ เขาบอกให้ผมทำ ทำแทนเขาเนาะ เขาบอกให้ผมทำคลิปแทนเขา เขาไม่ได้ทำแล้วเขาไม่มีเวลา เนาะทุกคนเนาะ คือที่บอกไปเนาะในคลิป <coughs> คือที่บอกไปในคลิปหันแหละเนาะทุกคนเนาะ ลีโอเขาไม่มีเวลาทำซอง เขามอบให้ผมทำ ผมก็ทำเนาะ ทำตาม ความถนัดของผมเนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเนาะ ติดตามเหมือนเดิม ถ้าวันไหนพี่ลีโอเขามีเวลามาทำคลิป เขาจะมาทำเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ คือ เอฟ ซี บางคนเขายังไม่รู้ว่า ผมคือใครเนาะ ก็ผม มาทำ ทำคลิปตาม ลีโอเขาบอกว่าให้ผมทำ เพราะว่าเขามอบซองนี้ให้ผมทำเนาะ ทุกคนก็เข้าใจตามนั้นว่าเออ ซองนี้ก็เป็นซองพี่ลีโอเหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหนหรอก โอเคเนาะ น้ำธรรมศาสตร์ <laughs> ธรรมศาสตร์เหมือนเดิม รัง โอเคเนาะทุกคนเนาะ ฝากติดตามฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนนั่นแหละนะครับ นะครับทุกคนนะครับ โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ ฝากสำนีนะครับ เอาไว้คลิปหน้าผมจะทำเหมือนพี่เลโอนะครับ เหมือนเลโอเขาทำนะครับ โอเคเนาะให้ทุกคนเข้าใจตามนั้นนะ เลโอเขาไม่มีเวลาทำคลิปเขาไม่รู้เขาจะไปไหน แต่ว่าเขาบอกว่าผมไม่มีเวลาทำให้ผมทำตาม ทำคลิปเขาเหมือนเขาโอเคเนาะ ผมจะทำ <coughs> ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับทุกคน พี่เลโอไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะ ถ้าเขากลับมาเขาก็ กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแหละ เขาอาจจะไปเรียนก็ไม่รู้ เนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย